ตลาดเซฟวันโกแบงค์พันแบงค์เดียวไม่พอจริงๆวันนี้นะคะ
วัน
มาบุกตลาดเซฟวันโกศรีสมานเพิ่งมาเป็นครั้งแรกร้านค้าเยอะมาก
ค่ะ
มีพันหมดพันมีหมื่นหมดหมื่นจริงๆมาเริ่มที่ร้านแรกกันเลยค่ะ
มาค่ะ
สะดุดตรงชิโอปังเนี่ยแหละค่ะชื่อว่า
ร้าน
Great and Dad นะคะ ขายชิโอปังขายชิ้นละ
เขาค่ะ
45 บาทค่ะ จัดไป 1 ชิ้นต่อมากะว่าจะหาของคาวไปสะดุดของหวานอีกแล้วขนมเบื้องไทยปันนทรค่ะครีมฟูๆแบบนี้นะคะ
เดิน ขนม เห็น
ดึงดูดใจมากไป
จัด
5 ชิ้นค่ะชิ้นละ 10 บาท 50 บาท อยากจะเข้าทุกร้านนะคะ
ค่ะ
แต่ก็กลัวกินไม่ผ่านร้านนี้ค่ะ
เดินหมด
ชาแม็กไทยทีอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะขนมปังกระเทียมชีสร้านนี้ก็น่ากินมาเจอร้านไก่ยอคูภาพค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทอดกันมาร้อนกรอบฟูๆน่ากินไม้ละ
ก็
10 บาทจะกินอะไรเย็นๆสดชื่นนะคะ
อยาก
ก็เลยจัดน้ำส้มไปเป็นน้ำส้ม
เป็นค่ะ
Slurpee นะคะ 40 บาทแก้วจิ๋วแบบนี้ร้านยังไม่เปิดนะคะ
ร้าน
ก็มีคนต่อรอคิวแล้วค่ะสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตดูไบนะคะใส่ช็อกโกแลตให้จุกๆแบบนี้แล้วก็เส้นคูนาฟ่าแบบนี้เลยค่ะเราสั่งเป็น
เป็น ค่ะ และ ค่ะ
7 ออนนะคะ 120 บาทไม่เจอธนาชาใต้นะคะ
ถาด
ก็เหมือนมาไม่ถึงตลาดเซฟวันโกค่ะ นี่ต่อคิวกันเลยของคาวกลับบ้านกันนะคะ
มาเลย
สปาเกตตี้ค่ะร้านเอาสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลมา
แล้วนี้
1 กล่องนะคะ กล่องใหญ่มากที่นี่ก็ต้องมากินลูกชิ้นนายปิงอีกสั่งไป
มาก ค่ะ
1 ชุดนะคะ 60 บาทก็จัดมีไก่ฉีกไปอีกค่ะ
แล้วค่ะ
มีไก่ฉีกพระราม 5 ผลงานนะคะ
นี่ก็คือ
ที่ซื้อมา 1 รอบให้แม่ลองกินลูกชิ้นนายปิงนะคะ
รอบ
อร่อย เออ อร่อยจริงอะยังไม่จบนะคะ
ยัง
ไปสั่งยำกันค่ะยำปูม้ามาต่อคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยว
คลิปชวนชิมกันที่นี่คือตลาดเซฟวันโกศรีสมานค่ะ
และนะคะ